ขอบคุณมากนะคะเมื่อก่อนโดโน่เขาเป็นสายป่วนก็จริงนะพี่รันก็รู้ประวัติเขามานะพี่รันก็รู้ประวัตินั้นโดโน่เขาเป็นสายป่วนก็จริงเขาเป็นสายป่วนนะคะเขาเป็นสายป่วนนะเขาเป็นสายป่วนสายฟาดนะพี่รันรู้นะ ในการพิมพ์กับคอมเมนต์นะคะแต่ตอนนี้เขาอยู่ในช่องพี่รันนะคะเขาอยู่ในช่องพี่รันเขาดีขึ้นมาเยอะนะคะเขาปรับตัวขึ้นมาเยอะ เขาปรับตัวพี่รันต้องการปรับเปลี่ยนนิสัยของเขานะคะพี่รันถึงบอกว่า ศัตรูนะคะ ไม่ใช่ศัตรูที่ถาวรนะคะศัตรูอาจกลายเป็นมิตรได้นะคะ อย่างโดโน่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีศัตรูโดโน่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะแล้วก็ไม่มีใครที่คิดจะเป็นศัตรูกับโดโน่พี่รันว่าเพราะฉะนั้นมันอยู่การที่โต้คารมกันแบบหัวรุนแรงอะนะคะการพิมพ์กันโต้กันแค่นั้นเองนะคะคือไม่ยอมคือต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมอะต่างฝ่ายก็ต่างไม่อ่อนข้อให้กันและกันนะพี่รันว่าบางครั้งมันต้องมียอมบ้างบางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้จักผิดนะเรารู้จักผิดเราก็ต้องรู้จักขอโทษนะคะรู้จักผิดรู้จักให้อภัยแล้วเราต้องรู้จักขอโทษนะคะถ้าเราไม่ผิด บางครั้งเราก็ต้องยอมนะคะยอมเป็นบางสิ่งบางอย่างนะคะยอมเพื่อให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นนะยอมเพื่อให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น ผมพูดเรื่องจริงครับยินดีที่ได้รู้จักครับขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะพี่รันรู้ค่ะเจมมี่จริงจังพี่รันรู้ประวัติโดโน่ดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่รันเอาโดโน่ขึ้นมาในช่องพี่รันน่ะไม่ใช่พี่รันไม่สืบประวัติโดโน่นะพี่รันรู้นะพี่รันรู้ประวัติโดโน่ดีทุกอย่างพี่รันรู้มาตั้งแต่นะตั้งแต่พี่รันเปิดเริ่มทำช่องพี่รันก็เริ่มสืบประวัติใครที่เป็นแอดมินพี่รันสืบประวัติหมดนะคะพี่รันต้องสืบนะคะเพราะฉะนั้นพี่รันรู้นะคะพี่รันรู้เพราะฉะนั้นพี่รันตัดสินใจเพราะฉะนั้น พี่รันถือว่า เราเอาเขามาอยู่ในจุดหนึ่งนะคะไม่อยากให้เขาไปเป็นสายป่วนสายปั่นนะคะเราเอาเขาดึงเข้ามาให้มาอยู่ในจุดที่โอเคนะปรับเปลี่ยนนิสัยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานะคะก็โอเคตอนนี้เขาก็เริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นพูดจาสุภาพขึ้นดีขึ้นคนอดีตนะคะอดีตคนเรามีอดีตที่ไม่ดีนะคะทุกคนมีอดีตที่ไม่ดีอดีตที่ไม่สวยงามทั้งนั้นนะคะแต่ปัจจุบันเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ดำเนินการในดำเนิน ไปในทางที่ดีได้พี่รันว่านะอดีตทุกคนผิดพลาดกันมาได้อดีตไม่สวยหรูนะคะพี่รันอดีตพี่รันเบื้องอดีตพี่รันก็ไม่ได้สวยหรูนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีอดีตที่ไม่สวยหรูนะคะทุกคนมีอดีตที่ผิดพลาดกันได้เพราะฉะนั้นเราอดีตที่ผ่านมา เราก็อย่าเอามาใช้ในปัจจุบันนะคะแล้วเราก็ มาโดโน่มันรู้จักผม นะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะก็ตอนนี้ก็ให้รู้จักกันในช่องพี่รันแหละนะคะ เออ นะคะเอาแบบนี้ก็แล้วกันก็ให้มารู้จักช่องพี่รันนะคะมาความรู้จักมามักคุ้นกันมาคุยกันบางครั้งคนเราไม่ได้คุยอ่ะบางครั้งไปคุยแต่ช่องที่มัน มีการขัดแย้งโต้แย้งกันนะคะมันก็จะมีผลลบมากกว่าผลบวกแต่ถ้ามาอยู่ช่องที่บวกอ่ะ ไอ้ผลลบมันจะกลายเป็นบวกขึ้นมันก็จะได้คุยกันได้จะเข้าใจกันมากขึ้นนะพี่รันว่านะคนเราต้องได้คุยกันนะคะขอบคุณมากลุงแฟมิลี่ขอบคุณมากค่ะลุงแฟมิลี่นะมันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นมาจับไม้จับมือกันตรงนี้แล้วก็ได้จับไม้จับมือกันแล้วคุยกันนะคะแล้วมันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จะได้คุยกันมากขึ้นนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกระจ่างขึ้นพี่รันคิดแบบนี้นะ ก็คิดบวกนะคะคิดบวกนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะน้องบีเอ็นเห็นไหมคะขอบคุณมากค่ะพี่รันเอาแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็อย่า บางคนก็ชอบยั่วให้โมโหอะนะคะอย่างเห็นไหมจิมมี่จ่ายจริงนี่ก็ชอบยั่วให้โมโหน่ะ <chuckles> จุดอ่อนของโนโน่เนี่ยก็คือเขาจะโดนยั่วไม่ได้ เขาจะโมโหนะคะช่วงบินเรายังห่างกันเยอะเทียบไม่ติด <chuckles> ชั่วโมงที่ห่างชั่วโมงบินเรายังห่างกันเยอะเทียบไม่ติดนั่นก็คือเราต้องสงบนิ่งนะ พี่รันว่าการสยบนะ นิ่งสงบสยบมารนะคะเคยได้ยินคำนี้ไหมคะนิ่งสงบสยบมารนะคะเราอย่าตอบโต้นะ ถ้าโนโน่ไม่ตอบโต้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเป็นแอดมินที่ดีนะคะเราก็สวัสดีเขาแค่นั้นเองสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณครับนะคะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่รันว่านะคะ นะพี่รันว่านะเอาแบบนี้นะ <chuckles> น่ะนะเอาน่ะโอเคโอเคนะโอเคขอบคุณมากนะคะ พี่รันก็ขอโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะ พี่รันว่าจะขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวนะคะตอนนี้ก็มันชั่วโมงครึ่งแล้วนะขอบคุณมากค่ะทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งขอบคุณมากนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจพี่รันนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวนะคะขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะบันทึกไป